ครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 นะครับที่ผมในฐานะนักการเมืองในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่กลับมาร่วมระลึกถึงเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับร่วมกับตอนที่เป็นนักศึกษาก็อยู่ที่ท่าพระจันทร์มาตลอด 10 ปี ก็พอที่จะสรุปได้ว่าทุกๆปีนะครับในเดือนของตุลาก็จะมีเหตุการณ์ 6 ตุลาที่หมุนมาสะท้อนถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจนกระทั่งสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ 6 ตุลาที่มีผู้เสียชีวิต 41 คน มีคนบาดเจ็บ 145 คน มีคนถูกจับกุม 3,097 คน มาถึงพฤษภาธมิฬ 35 พฤษภา 53 รวมถึงเหตุการณ์ปัจจุบันคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่ดินแดนจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ แต่ละปีแต่ละปี พากลับมาเนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดูแตกต่างกันไป แต่ผมคิดว่า รากเหง้าของปัญหา เมื่อ 45 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการชำระ นะครับ เป็นความรุนแรงของรัฐที่ใช้ปราบปรามคนที่เห็นจะต่าง รัฐไม่อนุญาตให้คนที่มีความฝันหรือมีอุดมการณ์แตกต่างกว่าชุดความคิดที่รัฐต้องการที่จะทำที่สำคัญวัฒนธรรมลอยนวลประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ได้มีการชำระจนถึงทุกวันนี้ ยังไม่มีผู้ที่จะต้องรับผิดกับการสูญเสีย 41 ชีวิต 145 การบาดเจ็บ และ 3,097 คนที่ถูกความรุนแรงทางกฎหมาย จนมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ยังมี เยาวชนคนหนุ่มสาวในปีนี้ ที่ได้รับความรุนแรงบนท้องถนน และความรุนแรงทางกฎหมาย ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมายังมีเยาวชนที่โดนคดี1มาตรา 112 148 คน ยังมีในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมายังมีคดีความทางการเมืองสำหรับคนที่เห็นต่างรวมกันเนี่ยเป็น 2,000 กว่าคดี เพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาในฐานะประสบการณ์ส่วนตัวและในประสบการณ์นักการเมืองรู้สึกได้เลยว่า รัฐไทยยังไม่คิดที่จะฟังนะครับ ยังไม่คิดที่จะ รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ต้องการที่จะรับฟังความฝันใหม่ๆ ไม่ต้องการที่จะรับฟัง ความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย แล้วก็ไม่มีความคิดที่จะปรีประนอมกลับต้องการที่จะใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในแง่ของท้องถนน หรือว่าในแง่ของนิติสงครามในการที่จะปราบปรามประชาชน 45 ปีรากเหง้านั้นยังเป็นยังไง ปีนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรา คนที่อยู่ในยุคสมัยนี้ต้องการที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงพรรคก้าวไกลมีข้อเสนออยู่ 2-3 ข้อนะครับข้อแรกเลยก็คือต้องยุติความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนนะครับยุติการทำนิติสงครามความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนถึงความแข็งตัวของรัฐนะครับยิ่งใช้ความรุนแรงเข้าไปต่อสู้กับอนาคตเมื่อไหร่ การชุมนุมแต่ละครั้งก็จะมีการปะทุแล้วก็มีการรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ การใช้คดีต่างๆในช่วงที่มีพรกฉุกเฉินในการปราบปรามพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ทำให้ผลลัพธ์ในปีนี้เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับตอนเดือน 6 ตุลาปี 35 หรือว่าปี 53 นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัยในการที่จะให้คนในยุคนี้สามารถพูดถึงความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจ ให้ความรู้สึกของยุคสมัยนี้มันได้ถูกสะท้อนมาด้วยการพูดคุยการประนีประนอมไม่ใช่การประหัตประหารกันเหมือนเป็นศัตรูของรัฐนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างผมคิดว่าต้องแก้กันด้วยกระบวนการการเมืองนะครับให้มีการพูดคุยให้มีการยอมรับว่าการที่มีคนเห็นต่างในประเทศไทยในระบบประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติและสามารถทำได้ถ้าเราสามารถทำได้อย่างนี้ผมก็เชื่อว่าผลลัพธ์ของความขัดแย้งทางการเมือง ตลอด 45 ปีที่มาจะถูกชำระแล้วก็สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยเดินต่อไปข้างหน้าได้ครับขอบคุณมากครับ
มีประเด็นเรื่องที่ทางกระบวนการ6 ตุลาเขาเตรียมยื่นฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ 6 ตุลา 45 ปีก่อนเนี่ยแล้วก็บอกว่าอยากจะให้ทางรัฐสภาไทยผลักดันในการลงนามในสัตยาบันนี้ในนามพรรคก้าวไกลจะช่วยผลักดันเรื่องนี้ไหมคะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้ เกิดความรับผิดชอบนะครับให้เกิด accountability กับความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติกับผู้ที่ต้องสูญเสีย ในเหตุการณ์ต่างๆไม่ใช่แค่ในช่วง45 ปีที่แล้วแต่ในกระบวนการต่างๆพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะใช้เวทีรัฐสภาในการผลักดันให้เกิดความรับผิด กับสิ่งที่รัฐทำกับพี่น้องประชาชน เพราะว่า สิ่งที่จำเป็นเนี่ยถ้าคุณดูรากเหง้าของมันก็คือว่าไม่คิดที่อยากจะฟังนะครับไม่คิดที่จะรับผิดชอบ อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะปล่อยต่อไปได้ครับ
ผมขอเสริมนิดนึงครับ เรื่องคดี เหตุการณ์ทางการเมืองนะครับที่มีความ เกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย แล้วก็คดีความทางการเมืองต่างๆดังที่รายละเอียดทางคุณทีมได้ ให้ไปแล้วก็คือว่า เราเสนอนะครับว่าย้ำนะครับ ควรจะมีการยุติการควบคุมการสลายการชุมนุมที่รุนแรงเกินกว่าเหตุทันที เพราะจะยิ่งทำให้เกิดความคับข้องใจแล้วก็สะท้อนกลับมารุนแรงมากขึ้นนะครับจะทำให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่านี้สองสำหรับคดีความทางการเมืองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีมาตรา 112 ตามคดีตามพรกฉุกเฉินมาตรา 116 เป็นต้น เราคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาอาชญากรรมนะครับ หากจะเป็นอาชญากรรมก็เป็นอาชญากรรมทางความคิด ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในสมัย 6 ตุลาวันนี้ก็ยังคงอยู่ก็คือไม่อนุญาตให้ประชาชนพูดแสดงความคิดเห็นหรือคิด ในสิ่งที่พวกเขา ผู้มีอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชั้นนำจารีตและกลุ่มขวาจัดเนี่ย นะครับไม่ยอมนะครับเรามีบทเรียนแล้วในสมัย 6 ตุลานะครับดังนั้นคดีความเหล่านี้ต้องปฏิบัติต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะปัญหาทางการเมือง จะต้องใช้มาตรการทางการเมืองในการแก้ไขคลี่คลาย นะครับนอกจากเปิดพื้นที่ปลอดภัยพูดคุยกันดังที่คุณทีมได้เสนอแล้วก็คือว่าควรจะยุติการดำเนินคดีความทางการเมืองทันที นะครับเพราะไม่มีประโยชน์อะไรต่อสาธารณะเลย สำหรับคดีความที่เกิดขึ้นแล้ว ในอนาคตอันใกล้ ควรจะต้องใช้วิถีทางการเมืองในการแก้ไขปัญหานำมาพิจารณาทบทวนว่าหากดำเนินคดีไปแล้วไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะจะจัดการอย่างไร เพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าอาจจะต้องพิจารณาถึงการโมฆะหรือนิรโทษกรรม รวมถึงคดีมาตรา 112 นะครับ
ค่ะขอบคุณคุณธนาธรค่ะ ได้ มา ร่วมค่ะ
คือจริงๆผมคิดว่า ประเด็นหลักๆทางคุณพิธาและคุณชัยธวัฒน์ก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับแต่ผมอยากจะเน้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรามาที่นี่เรามารำลึกอดีตไม่ได้แต่เพียงรำลึกอดีตแต่เรามาลำลึกอดีตเพื่อส่งเสียงว่าเราต้องการเห็นอนาคตแบบไหน และอนาคตแบบที่เราเห็นก็คืออนาคตที่คนในสังคมอยู่ด้วยกันอย่างโอบอ้อมอารีอนาคตที่ ความคิดเห็นที่แตกต่างได้รับการยอมรับ อนาคตที่เราอยู่ร่วมกันอย่างอดทนอดกลั้นต่ออุดมการณ์ที่แตกต่างกันผมคิดว่านี่คืออนาคตที่เราอยากเห็นอนาคตที่สิทธิเสรีภาพของประชาชนได้รับการปกป้อง มีแต่อนาคตแบบนี้เท่านั้นที่เราจะดึงพลังของคนในชาติออกมาร่วมกันสร้างสังคมได้มีแต่อนาคตแบบนี้เท่านั้นที่ประเทศไทยจะก้าวไปข้างหน้าเท่าทันต่อโลกาภิวัตน์ได้ ดังนั้น เรามารำลึก 6 ตุลาไม่ได้รำลึกแต่เพียงอดีตไม่ได้รำลึกแต่เพียงคุณูปการของวีรชนผู้เสียเลือดเสียเนื้อแต่เรามาเป่าประกาศถึงสังคมไทยที่เราอยากเห็นสังคมไทยที่เราอยากจะสร้างไปด้วยกันด้วยผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันครับขอบคุณครับ
ก็ค่ะนะคะคุณพ่อ
สั้นๆนิดเดียวแล้วกันนะคะว่า ดิฉันฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและผู้ที่ค้ำจุนบัลลังก์อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ 45 ปีที่ผ่านมาคุณกระทำอำมหิตกับประชาชนเพื่อที่จะยุติความคิดเห็นที่แตกต่างและเป็นภัยกับรัฐบาล 45 ปีผ่านไปคุณยังทำแบบเดิมคุณไม่ได้รับบทเรียนว่าความรุนแรงและการกระทำที่เด็ดขาดค้อนพิพากษาดินปืนและเรือนจำไม่สามารถหยุดยั้งอนาคตของประเทศนี้ได้ ประชาชนยังคงต่อสู้มา 45 ปีที่แล้วและตอนนี้ยังคงต่อสู้และจะต่อสู้ไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะ เพราะว่าอนาคตของประเทศนี้ เป็นของพวกเราส่วนอนาคตของพวกคุณอยู่ในเรือนจำค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นประชาราชสิทธิเสรีภาพ ม็อบปฏิวัตินะครับ
ขอโทษ
คณะสังคมศาสตร์ นักศึกษาคณะสังคมศาสตร์และมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยครับ นักศึกษาคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
เดี๋ยวจะหงายหลังซะก่อนข้างหลังเปียก
นี่ไงไม้ พรรคการเมืองออกมาเรื่องของ เขากำลังจะเรื่องประกาศแคนดิเดต
ครับ
มันส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรหรือเปล่าคะ
ก็เป็นการแสดงความพร้อมของสำหรับพรรคก้าวไกลก็เป็นการแสดงความพร้อมของพรรคก้าวไกลนะครับในเรื่องของนโยบายในเรื่องของบุคลากรในเรื่องของกระบวนการในการทำงานเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ยังประสบอยู่ ในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ผมก็เดินทางทั้งหมด 2,000 กว่ากิโล ประเทศไทยจากเหนือสุดถึงล่างสุดเนี่ยแค่ 1,650 กิโลความจำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้นเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ประชาชนยังรู้ว่ายังมีนักการเมืองที่เข้าใจถึงความทุกข์ร้อนของเขาอยู่แล้วก็รวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเพื่อที่จะเอามาทำเป็นนโยบายที่ตอบโจทย์กับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศในตอนนี้แล้วก็รวมถึงการพบปะกับ ว่าที่ผู้สมัครนะครับที่มีความสนใจที่จะมาเป็นคนที่จะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะแล้วก็พบปะกับสมาชิกพบปะกับอาสาสมัครที่ช่วยงานพรรคก้าวไกลมาตลอดทุกคนก็คงอยากจะรู้ว่าเรามาไกลกันถึงขนาดนี้เนี่ยมันถึงจุดที่จะต้องไปต่อเนี่ยเราจะไปกันต่อยังไงก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคที่จะต้องดูแลทั้งนอกสภาทั้งในสภาทั้งนอกพรรคแล้วก็ในพรรคให้มีความพร้อมในการที่จะสู้กับศึกเลือกตั้งในทุกกติกาในทุกเมื่อให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าประชาชนรออยู่
ที่ประกาศคุณพิธาก็เป็นแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลนี่เราก็มีความพร้อม
ครับผมก็พิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลครับ
แล้ววันนี้ก็มีความพร้อมเสนอตัว
ครับ
จากเห็นสถานการณ์ตอนนี้คาดหวังไว้คะว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะเหมือนว่ามีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของพรรคพลังประชารัฐและในภาคของรัฐบาลนะคะ
ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มโลกสวยริมน้ำนะครับ
เวลาสัมภาษณ์กันแล้วใส่มาสนี่ยากมากเลยนะ
แล้วก็กลุ่มนวัตกรรมธรรมศาสตร์
คือผมเห็นแต่มาสมันขยับแต่ผมไม่ได้ยินอะไรเลย
รบกวนยก
คาดการณ์ว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมคะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพลังประชารัฐและในรัฐบาลนะคะ
ชูมือออกด้วยครับ
ก็มันก็ต้องคาดการณ์กันได้หลายสถานการณ์แต่ว่า
กลุ่มโลกสวยริมน้ำนะครับ
ในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ยมันก็ผ่านมา2 ปีกว่าผ่านมาเกินครึ่งเทอมพรรคการเมืองโดยทั่วไปในระดับสากลเนี่ยพอมันผ่านครึ่งเทอมมาเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมพร้อม เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าใครๆก็คงจะสามารถ forecast ให้ออกมาเป็นฉากทัศน์อะไรฉากทัศน์ได้แต่ผมจะควบคุมในสิ่งที่ผมควบคุมได้แล้วก็พยายาม เตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์แล้วก็ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเราก็
กลุ่มไหนที่ยังไม่ได้วางพวงมาลัยนะครับรบกวนถอยมา
มีกลยุทธ์ นะมีการเตรียมพร้อม
สู่ด้านข้างผมเลยครับเดี๋ยวจะได้เรียกมา
แล้วก็มีกระบวนการในการทำงาน ของพรรคกับสมาชิกเพื่อที่จะสู้ในทุกศึกเลือกตั้งในทุกฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นครับ
สวย
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ส่วนตัวมองว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมคะกับการยุบสภาอะไรเงี้ยค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นคณะกรรมการนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์
จริงๆแล้ว มันหมดความชอบธรรมไปนานแล้วนะครับถ้ายังจำได้ในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ 2-3 ครั้งที่ผ่านมากับคะแนนที่ออกมาถึงแม้ว่าในระบบจะยัง เป็น สินค้าหมดอายุที่ยังอยู่บนเชลฟ์ต่อได้เนี่ยแต่ในเรื่องของความชอบธรรมเนี่ยจริงๆแล้วต้องยุบสภาไปตั้งนานแล้วด้วยซ้ำ
โอเคครับ
ผมอาจจะเสริมตรงนี้นิดนึงครับ ผมคิดว่าโดยธรรมชาตินะครับรัฐบาลคงต้องการที่จะยุบสภาในสถานการณ์ที่ ตนเองได้เปรียบที่สุดนะครับ สามารถที่จะอัดฉีดนโยบาย ที่จะชนะใจประชาชนสามารถที่จะเพิ่มกระแสความนิยมได้แต่ในการเมืองไทยในการเมืองที่เป็นจริง รัฐบาลส่วนใหญ่ยุบสภาเพราะ ไม่สามารถรักษาความชอบธรรมของตนเองได้ไม่สามารถแล้วก็เกิดความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแม้กระทั่งในพรรค รัฐบาลเองนะครับซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นมันชัดมากขึ้นนะครับแน่นอนพลเอกประยุทธ์ ต้องการที่จะอยู่ยาวที่สุดแต่สถานการณ์พื้นฐานในความเป็นจริงเนี่ยน่าจะยากแล้วนะครับ ดังนั้นเร็วแน่ในความหมายอ่ะไม่มีทางครบเทอมอย่างช้าที่สุดก็ต้องภายในปีหน้า นะครับไม่สามารถที่จะฝืนความเป็นจริงได้อีกแล้ว
ครับ
ไปพี่น้องประชาชนเพื่ออิสรภาพ เชิญครับพี่น้องประชาชนเพื่ออิสระ กลุ่มไหนที่ยังไม่ได้วางนะครับถือพวงมาลาเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียก